ครับเพื่อนๆตอนนี้นะ จุดนี้นะจุดที่ไฮไลท์เลยครับตอนนี้โยนนั่งอยู่บริเวณกลางถนนเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเจดีย์กันครับเพื่อนๆไปดูกันครับ เพื่อนตอนนี้นะโยก็เดินขึ้นมานะครับใกล้ถึงบริเวณเจดีย์เขาจะเป็นสถาปัตยกรรมแบบทิเบตนะบริเวณพื้นที่แห่งนี้เองนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเอ่อแม้แต่ตัวอักษรเองก็ไม่ใช่อักษรจีนนะโยว่าน่าจะเป็นอักษรแบบทิเบตนะครับแล้วก็อากาศบนนี้เบาบางมากเพื่อนๆตอนนี้โยเองก็รู้สึกจะมึนๆนิดๆแล้วนะฮะก็ต้องอาศัยนะครับออกซิเจนกระป๋องนะช่วยนะครับก็เอ่อ คืออาการที่เราขาดออกซิเจนเนี่ยอย่างแรกเลยตอนแรกนะมันจะเริ่มมึนๆนะครับอาการคล้ายคนเมารถนะครับเรียกว่าเป็นอาการแพ้ความสูงอย่างหนึ่งนะครับ ขณะโยกินยานะก่อนที่จะมาเที่ยวเนี่ยนะครับเราจะมียานะเป็นการป้องกัน ความสูงนะครับกินวันละเม็ดนะครับก่อนเดินทางมานะครับก็กินมาแล้วนะแต่ว่าพอมาจริงเนี่ยก็จะมีอาการเหมือนกันนะแต่อาจจะเนื่องจากออกซิเจนมันเบานะครับมันก็ จำเป็นที่ต้องใช้ตัวช่วยนะ เราจะเห็นบริเวณ ก่อนที่เราจะขึ้นมาเนี่ย นักท่องเที่ยวเองนะครับทั้งคนจีนคนต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็จะนั่งกันข้างทางเลยนะแล้วเขาก็จะสูดออกซิเจนกระป๋องนะเดาว่าเนื่องจากว่า ออกซิเจนมันเบาบางนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยโยมาถึงนะนะ ลักษณะเจดีย์สีขาวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะแล้วก็บริเวณยอดเจดีย์เนี่ย จะเป็นสีเหลืองๆทองๆนะ ตัวเจดีย์เองเนี่ยนะครับเพื่อนๆเขาจะเป็นลักษณะแก้วคว่ำนะฮะ แล้วก็บริเวณข้างๆ ก็จะมีสีสันนะ สวยงามอยู่ครับเพื่อนๆ สวยงามแบบทิเบตนะ เดาว่าน่าจะใช่นะหรือเพื่อนๆมีความรู้ก็ให้ข้อมูลมาได้นะเดี๋ยวโยจะเดินสักรอบหนึ่งนะครับ อ๋อ โอ้ย โอ้ยจะเป็นลมคือเหนื่อยนะครับเพื่อนๆคืออากาศมันเบานะ เนี่ยนะครับเพื่อนๆอ่ะโยเดินมานะโอ้ยเหนื่อยมาก นี่วิ่งมาราธอนนี่ยังเหนื่อยน้อยกว่ามาที่นี่เลย <laughs> โอเคครับอ่ะโยให้ดูนะนี่ครับอากาศมันเย็นมากนะครับวันนี้อุณหภูมิติดลบยี่สิบองศานะครับอันนี้ก็เป็นพวกเกล็ดน้ำแข็งหิมะนะครับที่ตกมาเมื่อคืนนะครับตอนเช้าหิมะค่อนข้างหนาครับแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีหิมะปกคลุมบริเวณถนนเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างรื่นนะแล้วก็มุมนี้เองนะครับเพื่อนๆเป็นมุมจุดไฮไลท์สำคัญจุดหนึ่งนะที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันนะครับเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นนะเขานั้นได้ชัดเจนมากนะนี่ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวให้ดูนะครับจะเป็นมุมที่เราเห็นนะภูเขานะเรียงกันสลับซับซ้อนเลยนะโดยเฉพาะมุมนี้นะมุมนี้นี่สวยงามจริงๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวโยก็จะถ่ายรูปสักหน่อยนะครับโอ้โหสวยจริงๆนะไม่น่าพลาดนะครับคนที่มาเฉิงตูนะฮะก็น่าจะมาอุทยานแห่งนี้นะครับก็เดี๋ยวโยถ่ายรูปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะครับโอเคครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวโยเข้าไปถ่ายรูปบริเวณนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะสวยงามจริงครับบริเวณนี้แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีด้วยนะฟ้าเปิดด้วยนะอ่ะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายรูปสักพักแล้วเราไปเจอกันข้างล่างครับ